โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนนะครับผมเป็นคลิปสอนสโลนะครับผมแล้วก็เป็นคลิปสอนเงาแสงนะครับก็ก่อนอื่นเลยครับให้ทุกคนกดเข้าไปที่แอปจีนเลยนะครับผมหรือว่าแอป CapCut นะครับผม พอมาที่หน้าแอปจีนแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับกดปุ่มบวกตรงนี้ไปเลยนะครับ พอเรากดปุ่มบวกเข้ามาแล้วให้ทุกคนนะครับไปเลือกวิดีโอที่เราไปอัดมานะครับผม พอเราบวกคลิปวิดีโอมาแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับกดมาตรงนี้นะครับเป็นไฟล์วิดีโอตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิปเสียงจากคลิปต้นฉบับนะครับผมคลิปเสียงนะครับผมก็จะเอาไว้ให้ที่อยู่ใต้ description นะครับผมก็จะเป็นลิงก์นะครับผมลิงก์ TikTok นะครับผม หลังจากนั้นนะครับพอเราบวกคลิปเสียงมาแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับกดเล่นไปเลยนะครับผม แล้วเราก็หาดูครับว่าจังหวะเสียงอยู่ตรงไหนนะครับผม เสียงก็จะอยู่ตรงนี้ครับดังตึ๊บนะครับผม ตรงนี้แล้วก็กดมาตรงเสียงเลยนะครับแล้วก็กดมาตรงรูปธงตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มบวกตรงนี้ไปเลยนะครับผม กดติ๊กถูกไปเลยครับผม เราก็มาดูตรงวิดีโอของเรานะครับเอามือขยายออกเลยนะครับผม เราจะเอาตรงที่มันนะครับมันหุบขาขึ้นไป2ครั้งครับนี่ครับอีกครั้งที่2แล้วนะครับผม ครั้งที่2อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนนะครับกดตรงวิดีโอครับผมแล้วก็กดแบ่งครึ่งเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับผมกดแตะตรงวิดีโอก่อนนะ แบ่งครึ่งประมาณนี้ แล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับผม กดตรงวิดีโอข้างหน้าครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับผม ปรับความเร็วนะครับผมแล้วก็กดมาอันแรกนะครับ ปรับความเร็วให้เหลือสักประมาณ8นะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว8เอา9ก็ได้นะครับผมหรือว่าใครที่อัดมาพอดีก็ไม่ต้องไปปรับความเร็วมานะครับ ประมาณนี้นะครับผม8นี่ยังไม่พอดีนะครับทำให้มันพอดีครับเราก็จะเอาลงอีกครับ เป็น7นะครับ7ก็ยังไม่พอดีเป็น6นะครับผม6มันเกินไปนะครับผม6มันเกินแล้วก็ดึงไอ้ตัวนี้เข้ามาอีกก็ได้ครับผม แบบนี้นะครับมันก็จะพอดีแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็นะครับมากดตรงวิดีโอนะครับไอ้ข้างหลังนะครับผมแล้วก็มากดตัดแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับผม กดแล้วก็ลบไอ้วิดีโอข้างหลังไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ลบไปเลยนะครับ ลบคลิปเสียงออกไปเลยนะครับผม ลบไปเลยแล้วอันนี้ก็ลบออกไปเลยนะครับ แล้วเราก็มากดบันทึกตรงนี้นะครับผม กดบันทึกไปเลย
พอเราเข้ามาที่แอปสมุดแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับกดบวกตรงไฟล์ไปนะครับผมแล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราไปทำมาจากแอปจีนนะครับผม
พอเรากดบวกวิดีโอมาได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับมากดตรงฟันเฟืองหรือว่าตรงตั้งค่าตรงนี้นะครับผมนี่ กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ปรับติ๊กถูกตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับเป็น 1,000 ครับแล้วก็ปรับเป็น 60 นะครับผมไอ้ข้างล่างนะ แล้วก็ปรับตรง นี้ไปเลยนะครับผม แล้วก็ กดตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาดึงไอ้สีขาวนี้ครับผมลงมาตรงนี้นะครับเนี่ย ดึงตรงนี้นะครับผมลงมาให้สุดเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า export นะครับผม คำว่า export ตรงนี้ไปนะครับ พอเราไป smooth เสร็จนะครับเราก็มาทำกันต่อที่แอป G เหมือนเดิมนะครับก็เป็นไอ้ตัวที่เราทำไว้นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ลบคลิปไอ้ข้างหลังออกก็ลบออกเลยนะครับเหลือไว้แค่คลิปข้างหน้านะครับผมที่เราทำไว้กับเสียงเพลงนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มบวกตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็เลือกคลิปที่เราไป slow มานะครับผมก็จะเป็นคลิปเจ้าตัวนี้นะครับผมเมื่อกี้นี่ผมลืมอัดนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำใหม่นะครับ ก็พอเรามาได้แบบนี้นะครับเห็นไหมว่ามันจะอีกเยอะเลยนะครับที่แบบว่ามันจะเต็มกับคลิปเสียงแล้วครับมันจะไม่พอดีกันนะ เราก็กดตรงวิดีโอที่เราไป smooth มานะครับกดตรงนี้หนึ่งทีครับแล้วก็มากดตรงอันนี้นะครับผม แล้วก็มากดอันนี้นะครับ เลือกเป็น3ครับผมเลื่อนลงมาเป็น 0 0.3 นะครับประมาณนี้ จะได้ประมาณนี้นะครับเห็นว่ามันเกินนะครับพอมันเกินปุ๊บ แล้วก็กดตรงวิดีโอครับแล้วก็มากดตรงแถบสีขาวตรงนี้นะครับ ลากมันเข้าไปให้มันตรงกับเสียงเพลงของเราครับประมาณนี้นะครับ นะครับผมเราก็กดเล่นดูนะครับว่าเอ้ยช็อตมัน ขาดหายหรือเปล่านี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็กดตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็มาที่ไอ้เจ้าตัวปรับตรงนี้ครับอันสุดท้ายนะครับผม ปรับอันที่3นะครับเป็นลูกน้ำครับผมปรับสีสัก29นะครับผมปรับความสดใสนะครับเป็น29นะครับประมาณนี้ แล้วก็มาปรับไอ้ข้างบนนะครับเป็น700นะครับผมก็ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น700นะครับผมดึงลงมาครับแล้วก็กดปุ่มสีแดงไปเลยนะครับ ที่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับก็กดปุ่มสีแดงไปเลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มบันทึก ให้เลือกนะครับระหว่าง 1,000 หรือ 700 อีกทีนะครับก็จะอยู่สักประมาณตรงนี้แหละ ตรงนี้ผมวงไว้นะ พอมันบันทึกเสร็จนะครับให้ทุกคนนะครับกดปุ่ม Home ออกไปเลยนะครับแล้วเราก็เข้ามาที่แอป Alight Motion นะครับผม พอเราเข้ามาที่แอป Alight Motion แล้วนะครับให้ทุกคนกดปุ่มบวกสีเขียวด้านล่างเลยนะครับผม แล้วก็มาเลือกเป็น 16:9 นะครับผมแล้วก็ปรับเป็น 1030 fps นะครับแล้วก็เป็น Black ครับผมแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแบบนี้ครับให้ทุกคนนะครับกดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกอันที่2นะครับ เลือกคลิปของเรานะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็แตะตรงวิดีโอหนึ่งทีครับแตะตรงวิดีโอแบบนี้นะครับแตะไปตรงวิดีโอครับแล้วก็มา ตรงนี้นะครับผม แล้วมาอันที่3นะครับอันที่3แล้วเราก็ขยายนี้ให้มันเต็มครับให้มันเต็มกับพอดีหน้าจอของเรานะ พอได้แบบนี้แล้ว ก็กดมาตรงวิดีโอหนึ่งครั้งครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับผม ตรงจุด3จุดด้านบนนะครับ แล้วก็มาเอาอันนี้นะครับผมพอเราแยกคลิปเสียงแล้วนะครับเราก็ไป mark จังหวะที่มันเป็นไฮไลท์นะครับก็คือจังหวะดังตึ๊บนะครับผม ตรงที่มันเป็นท่อนฮุกครับผมก็จะอยู่สักประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็กด mark ไปเลยนะครับผม พอกด mark แล้วเราก็มากดปุ่มบวกตรงสีเขียวตรงนี้นะครับ บวกไปแล้วก็มากดไอ้ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผม กดแล้วเราก็ขยายตรงนี้ให้มันเต็มครับอันนี้ก็เหมือนกันครับขยายให้มันเต็มครับผม สักประมาณนี้นะครับ เราก็เลื่อนไปหลังสุดเลยนะครับผมเลื่อนไปหลังสุดเลย แล้วก็เราก็มากดตรงสีชมพูตรงนี้นะครับผม กดไปหนึ่งทีแล้วก็มากดตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาแตะตรง layer ไอ้สีฟ้านะครับผม layer สีชมพูที่เราทำล่าสุดนะครับก็มากดเข้าตรงเอฟเฟกนะครับผม กดเอฟเฟกแล้วก็กดบวก Add Effect นะครับ พอ Add Effect แล้วเราก็มาเลือก เป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม ตัว O สุดท้ายนี้นะครับผมก็อ่านไม่ออกนะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับผม พอมาได้แบบนี้แล้วครับเราก็กดมาตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็กดมาบวกเอฟเฟกเหมือนเดิมนะครับบวกเอฟเฟกแล้วก็มาตรง Color Light นะครับก็ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงไปเลยนะครับแล้วก็เอาเป็นเจ้าดอกไม้ตรงนี้นะครับผม มานี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปที่เอฟเฟกต์แกมมานะครับผมก็อันนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็ปรับอันนี้เต็มเลยครับอันนี้ก็ลงสุดนะครับผม ลงสุดอันนี้ก็สัก30 35ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็บวกเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ เอามาเป็นตัว blur นะครับผมก็เป็นตัวนี้ครับผมเบอร์นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็เบลอตรงนี้นะครับใครที่ขี้เกียจหาเอฟเฟกต์นะครับก็กดติ๊กรูปดาวตรงนี้ไว้นะครับผม กดเบลอไปเลยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็กดย้อนกลับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มากดเข้าไปตรงนี้นะครับผม แล้วให้เลื่อนลงมาครับผมมาเลือกเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปหลังสุดครับผมกดมาเป็นตัวนี้นะครับผม ก็กดไปประมาณนี้นะครับพอได้ประมาณนี้ แล้วก็กดย้อนกลับไปก่อนนะครับ กดมาที่เอฟเฟกต์ ด้านมุมขวาครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็บวกเอฟเฟกต์เข้าไปนะครับผมแล้วก็กดตรง Color Light นะครับผมก็ เป็นอันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะ เลื่อนลงมาครับผม เอาเป็นดินสอสีตรงนี้นะครับ พอเราได้ดินสอสีแล้วเราก็ปรับสีตามใจชอบเลยนะครับผม ผมก็จะเอาเป็นสีประมาณนี้นะครับแล้วก็กด มาตรงนี้นะครับผม โอเค สังเกตว่าแสงมันยังแบบไม่ smooth พอนะครับเราก็กดเข้ามาตรงเอฟเฟกต์ blur ตรงนี้นะครับ ปรับเบลอขึ้นได้อีกนะครับผม ปรับเบลอสักประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผมใครที่พอก็พอได้นะครับแล้วก็กดมาตรงอันที่2นะครับผม ก็คือปรับแสงเพิ่มขึ้นอีกนะครับปรับแสงขึ้นประมาณนี้นะครับ นี่เลย ใครที่อยากพอก็พอได้นะครับผมผมก็จะเอาสักประมาณนี้นะครับ สักประมาณ47นะครับผม แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับการปรับผมก็เป็น 2.00 ครับกับ 0.010 นะครับแล้วก็เป็น 0.47 นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็มาอันที่ blur เหมือนเดิมครับ effect blur ครับ ผมก็จะเอาสักประมาณ306 0.365 นะครับประมาณนี้ครับ effect blur นะครับผม
โอเคนะครับตอนนี้คือไฟล์คลิปวิดีโอเสียนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับกดเลื่อนวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับหรือว่ากดเล่นไปเลยก็ได้นะครับ ให้เราฟังจังหวะเสียงของคลิปนะครับว่าเสียงที่มันดังตึ๊บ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 นะครับมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับถ้ามันอยู่ตรงไหนเราก็ mark นะครับผม mark เฉพาะช่วงหน้านะครับผม
พอเรา mark เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับมาตรงเส้น mark ตรงนี้นะครับผมเส้น mark ตรงแรกนะครับกดมาตรงวิดีโอ1ครั้งนะครับผมแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ mark ไป1ทีนะครับผมแล้วเราก็ mark ข้างหน้าอีกนะครับผม แล้วก็มา mark ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เรานะครับผมผมก็จะกะสักประมาณนี้นะครับผมนี่ก็ สักประมาณนี้นะครับ แล้วไอ้ตรงนี้นะครับเราก็เอาลงสักประมาณเหลือสักประมาณ25นะครับผม24 25ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เอาเต็มนะครับส่วนตรงนี้ก็สักประมาณ25นะครับผม คลิปก็จะแบบได้ประมาณนี้นะครับ พอมาแบบนี้นะครับเราก็ มากดตรงย้อนกลับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงที่เอฟเฟกตรงนี้นะครับผม บอกเอฟเฟกนะครับแล้วก็มาที่ Color Light นะครับผม แล้วก็ไปบวกเอฟเฟกต์แกมมาเหมือนเดิมนะครับก็เป็นไอ้เจ้าดอกไม้สีขาวนี้นะครับผม แล้วเราก็กด mark ครับผมกด mark ไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้าเส้นสีแดงครับหนึ่งเส้นนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมเลื่อนมาข้างหน้าเส้นสีแดงครับเห็นไหมมันจะเป็นเส้นสีขาวนะครับเราก็เลื่อนมา ไปข้างหน้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ mark ตรงเส้นสีแดงนะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มา mark ข้างหน้าเส้นสีแดงครับแล้วก็ mark ตรงเส้นสีแดงไปเลยนะครับ mark กับนี่จนครบทุกอันเลยนะครับผม mark ได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วเรานะครับก็มาตรงจุด mark อันแรกนะครับผมก็ตรงเส้นสีแดงนะครับปรับแสงนะครับผม ปรับแสงให้สุดเลยนะครับอันนี้ก็ปรับสุดเหมือนกันครับผม อันนี้ก็ปรับสุดนะครับ อันนี้ก็ปรับสุดเลยนะครับผม ทำเฉพาะไอ้ตรงอยู่เส้นสีแดงนะครับ ปรับสุดไปเลยนะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องไปปรับนะครับผมครับผมพอได้แบบนี้นะครับให้ทุกคนนะครับกด แตะแถวนี้เลยนะครับผมแตะตรงว่างนะครับผมแล้วก็มากดบันทึก ด้านมุมบนนะครับผมด้านมุมบนขวานะครับ กดไปเลยนะครับผมแล้วก็กด export ไปเลยนะครับ กด export ไปอีกทีนะครับผม พอบันทึกเสร็จก็ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผมให้ทุกคนนะครับกด save ไปเลยนะครับผมกด save ไปเลย แล้วก็กดปุ่มย้อนกลับของมือถือเรานะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับผมกดย้อนกลับออกไปเลยครับกดย้อนกลับออกไปอีกนะครับ แล้วก็กดปุ่มบวกสีเขียวเหมือนเดิมนะครับผม กดเหมือนเดิมเลยนะครับ กดเข้ามาแล้วก็กดปุ่มบวกสีเขียวตรงนี้ครับแล้วก็เลือกเป็นไฟล์คลิปอันที่2ครับเลือกคลิปที่เราไปทำมาเมื่อกี้นี้นะครับผมคลิปประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มากดตรงวิดีโอนะครับผมกดเข้าไปที่วิดีโอก่อนนะ แล้วก็มากดตรงจุด3จุดด้านบนนะครับผม แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ เพื่อแยกเสียงนั่นเอง พอเราแยกเสียงแล้วนะครับเราก็มาหาจังหวะเสียงนะครับผมว่ามันขึ้นแสงตรงไหนนะครับขึ้นแสงตรงนี้นะครับ ของผมก็ขึ้นประมาณนี้ครับผมก็ mark แล้วครับผมพอ mark เสร็จนะครับแล้วก็กดแบ่งครึ่งเลยนะครับผมกดตรงวิดีโอครับแล้วก็กดแบ่งครึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้อัดคลิปนานก็จะดูแบบเขินๆหน่อยนะครับผมอาจจะพูดติดขัดบ้างนะครับผม พอได้แบบนี้แล้วนะครับเรากด mark ไปแล้วนะเราก็มา ฟังเพลงนะครับว่าจังหวะที่ดังตึบตึบตึบมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเราก็ mark ตามเลยนะครับผม ของผมก็จะอยู่สักประมาณอันนี้นะครับอันแรกนะครับผม ก็จะอยู่อันที่สองก็จะเป็นอันนี้แล้วก็ ตรงนี้นะครับผม พอเรา mark เสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกคนไปจุด mark อันแรกเลยนะครับผมแล้วก็ มากดตรงลูกศรตรงนี้นะครับผม กดลูกศรตรงนี้ไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็มากดตรงวิดีโอตรงนี้นะครับผม ปึ๊บแล้วก็มากดแบ่งครึ่งอันนี้นะครับผมแบบนี้นะครับ ทำสลับกันนะครับกดลูกศรแล้วก็กดวิดีโอครับกดแบ่งครึ่งครับผม ทำแบบนี้จนครบทุกอันเลยนะครับผม พอเราไปแบ่งครึ่งเสร็จนะครับให้ทุกคนนะครับมากดตรงวิดีโออันแรกเลยนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่เอฟเฟกต์นะครับหมวกเอฟเฟกต์นะครับผม ให้ทุกคนนะครับมาตรงไอ้คำว่าตรงนี้นะครับผมเป็น MOVE เนี่ยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็มาเอา ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาปรับไอ้ข้างล่างนะครับผมปรับข้างล่างสักประมาณ74นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ปรับอันนี้ให้สักประมาณ อยู่สักประมาณ 1.80 นะครับประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มากดอันที่2นะครับผมก็ปรับลงมาอีกนะครับผม เอาสักประมาณ 1.27 นะครับแล้วก็กดมาหนึ่งทีครับลากไปข้างหน้านะครับผม ให้มาสักประมาณตรงนี้นะครับกดปิดเลยนะครับผมประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นว่ามันจะกระตุกเล็กๆแล้วนะครับผมกระตุกเล็กน้อยนะครับ ก็ที่อยากให้มันกระตุกมากนะครับก็กดอันที่3ครับแล้วก็เอาลากลงมาอีกก็ได้นะครับผมก็จะสักประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มากด mark นะครับผมกด mark อันที่3นะครับกดตรงที่3แล้วก็กด mark ครับผม กด mark แล้วก็กดปิดอันที่3ไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดมาตรงนี้เลยนะครับผม ลงไปแล้วก็มองบวกเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาตรงตัว D นะครับผม เป็นตรงนี้นะครับผม เลื่อนลงไปนะครับผมเอาเป็นกำแพงแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็มากดตรงเอฟเฟกต์กำแพงของเรานะครับแล้วก็มาเปิดอันที่3เขาก็เป็นปุ่มเปิดนะครับผม เปิดตรงนี้นะครับผม แล้วก็มากดอันแรกนะครับผมก็เป็นอันนี้ครับกด mark ตรงกลางไปเลยนะครับผมแล้วก็ปรับอันนี้ขึ้นมาสักประมาณนี้นะครับผม เป็น 1.075 นะครับประมาณนี้ ข้างหลังก็เหมือนครับ 1.075 นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมลากผมมาไปข้างหลังสุดนะครับ แล้วก็มากดตรงตัวหนอนตรงนี้นะครับผม ปรับอันนี้มาแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ปรับขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับตรงนี้เลยนะครับ ย้อนกลับไปอีกนะครับ ตรงนี้นะครับผมกดย้อนกลับอีก แล้วก็มาตรงนี้นะครับผม มาที่2นะครับอันนี้ แล้วก็ mark 1ทีครับลากมาไว้สักประมาณนี้ครับ แล้วก็ปรับอันนี้สักประมาณ2นะครับผม ปรับเป็น2ประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้แล้วครับ แล้วก็มากดตรงตัวหนอนนะครับผม ตรงตัวหนอนแล้วก็ปรับมาสักประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่ามันจะ ดูสวยแล้วนะครับผม แล้วก็กดย้อนกลับเลยนะครับผม กดย้อนกลับไปอีกนะครับ กดมาตรงเอฟเฟกครับแล้วก็บวกเอฟเฟก เข้ามาตรงเอฟเฟก blur ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมเอฟเฟก blur นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับเอาเป็น motion blur นะครับอันนี้นะครับผม กดประมาณนี้นะครับเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กดย้อนกลับอีกนะครับผมมากดตรงเอฟเฟกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บวกเอฟเฟกครับผมแล้วก็มาตรง Color Light นะครับผมมาเลือกเป็นแกมมานะครับดอกไม้สีขาวนะครับผม แล้วก็มาที่เอฟเฟกแกมมานะครับกด mark ระหว่างกลางครับกด mark ตรงกลางไปนะครับผมอันนี้ก็ปรับสักประมาณ56นะครับผม0.56นะครับประมาณนี้ลากไปอยู่ข้างหน้านะครับผม เนี่ยครับผมสักประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับก็กดย้อนกลับไปเลยนะครับกดตรงนี้นะครับผม กดย้อนกลับแล้วก็มากดตรงจุด3จุดนะครับ แล้วก็กดตรง Copy นะครับผม ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับกด Copy แล้วก็ไปวางใส่ทุกอันเลยนะครับผมวางใส่ทุกอันเลย ไปวางใส่จนมันเสร็จเลยนะครับ พอเราไปใส่เอฟเฟกต์เสร็จครบทุกอันแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับกดมาตรงอันที่2นะครับแล้วก็มา ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาที่2นะครับผม แล้วก็มา mark นะครับ mark อันนี้แล้วก็ลากมันมาอยู่ระหว่างกลางนะครับประมาณนี้แล้วก็ปรับนี้เป็น2นะครับผม เป็น2แบบนี้นะครับลากไปอยู่ข้างหน้านะครับผม แล้วก็กดเข้ามาตรงตัวหนอนนะครับผม ตรงตัวหนอนแล้วก็ปรับเป็นประมาณนี้นะครับผม ปรับแบบนี้ครบทุกอันเลยนะครับผมปรับให้ครบทุกอันเลยนะครับ ปรับแบบนี้นะครับผมอันที่2นะครับแล้วก็กด mark นะครับผมจะลากไปอยู่ข้างหลังสุดก็ได้นะครับถ้าคลิปมันสั้นนะครับ ก็เป็นสัก2ครับผม2แล้วก็ปรับเป็นตัวหนอนแบบนี้นะครับ ทำไปจนมันเสร็จเลยนะครับผมจะลากไปอยู่ข้างหลังก็ได้นะครับ เพื่อความ สะดวกและความไวนะครับผม มันได้เหมือนกันนะครับ พอเรามาถึงตรงกลางเสียงนะครับ มันจะเป็นแบบไอ้ยาวๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็มากด ระหว่างกลางนะครับเลื่อนมาระหว่างกลางนะครับ แล้วก็ มากดตรงนี้นะครับผม มากดที่2ครับ กด mark หนึ่งทีครับ แล้วก็มาข้างหลังสุดเลยนะครับผม มานี้นะครับผม แล้วก็มากันหน้าสุดเลยนะครับ มานี้ครับผม แล้วก็เลื่อนนี้ไปสักประมาณ5นะครับ หรือ7ก็ได้ครับผมประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับ ของผมก็จะลดลงมาสักประมาณ5นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มากดตรงตัวนอนตรงนี้นะครับผม ปรับขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างหลังครับข้างหลังนี่ก็ปรับเป็นแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็กดมาตรงวิดีโอครับ แล้วก็มาตรงนี้เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ปรับเหมือนเดิมของเรานะครับ ปรับปกติของเรา เป็น2นะครับ แล้วข้างหน้าแล้วก็กดตรงตัวนอนปรับนี้นะครับผม
พอทุกคนใส่เสร็จแล้วนะครับผมปรับเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานาเสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกไปเลยนะครับผม นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือกดบันทึกไปเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปสอนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามทาง YouTube แล้วก็ TikTok ให้ด้วยนะครับผม คลิปสอนน่าจะเป็นอะไรนั้นก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำสอนให้นะครับผม